สวัสดีครับพบกับช่องหนูใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้ก็ พา จะพาน้องใบเตยไปเดินกินหญ้านะครับผม รอบๆหมู่บ้านนะครับผม แต่ตอนนี้กินหญ้า ในบ้านตัวเองก่อนนะครับ <laughs> หญ้ามองนี้คือสีเสบนะเตยเนาะ โอ้ยคือสีเสบนะครับผมหญ้าตรงนี้ <laughs> กินหญ้าหน้าบ้านตัวเองก่อนเตย เอาให้เกียนเด้อสิบตองถาง โอ้คุณน้องควานน้องควานนะครับผมสวัสดีครับ ควานน้องฟิล์มนะครับผม อายุสิบสามขวบนะครับผมกลับมาจากโรงเรียนก็ มาช่วยพ่อควานนะครับผม ทำคลิปถ่ายคลิปนะครับผม แล้วก็
เลยว่าการอยู่
เป็นควาน เป็นควานน้องใบเตยด้วยเอาวิ่งตามเขาซะแล้ว <laughs> เอาวิ่งตามเขาซะแล้วเตย เตยเดินเบาๆลูกเดินเบาๆลูก อ่าบ่ต้องฟ้าวอีหลาบ่ต้องฟ้าว วันนี้ก็เป็น เป็นวันหวยออก <laughs> วันนี้ก็เป็นวันหวยออกนะครับผม วันที่สิบหกเดือน เดือนยังก็ได้ <laughs> เดือนอะไรไม่รู้ครับ <laughs> โอ้เดือนสิงหาครับผม วันแม่วันแม่นะครับผม <laughs> เดือนวันแม่นะครับผม อ่าเดือน เดือนสิงหาเนาะนะครับผมวันนี้ อุ้ยยางแตก
เป้ขี่ไปก่อนแป๊บนึงยางแตกพี่เออขี่ไปก่อนแป๊บนึง
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มันไม่ยางแตกอ่ะ
โอ้ที่แวะประจำที่แวะประจำนะครับผม
อยู่เองทำไม เอง
พระพระเตย
มันยางตรงนั้นมันแตก
โอ้ดูที่แวะประจำที่แวะประจำไปเตย <laughs>
เอ้า
โอ้โหที่แวะประจำกินกินกินนะครับผม สิบหกสิงหานะครับผม เลข เลขที่ออก
เลยน้องโอย
เจ็ดเจ็ดห้าจากคุณยาย ใบเตยให้เจ็ดหกเลขออกเจ็ดห้านะครับผม <laughs>
เลขเลขล่าง
เลขล่างจากคุณยาย
เลขบนเลย
เลขบน เลขบนไม่รู้ <laughs> เลขบนมันเด้งเต้อม เลขบนไม่รู้เลย รู้แต่เลขล่าง ใบเตยให้เจ็ดหกนะครับผม จุดธูป จุดธูปไอ้ไข่นะครับผมจุดธูปไอ้ไข่
เฮ้ยเบน
จุดธูปไอ้ไข่ต่อหน้าใบเตยเลยขอ ใบเตยขอหวยหน่อย <laughs> ได้เจ็ดหกนะครับผม
เด็กจริงเลย
<laughs> บาท นี่เขาให้สามตัวเขาให้ ให้ห้า ห้าเจ็ดหก แต่ว่าเลขห้ามันจางนะก็เลยไม่ซื้อ <laughs> ซื้อเจ็ดหก <laughs> ไม่ได้ซื้อเจ็ดห้า
ถูกกิน
ถูกกินสิครับผม
เล่นเล่นเล่นมาเล่น
<laughs> ถูกกินเลยใบเตย ใบเตย ใบเตยให้แม่นอยู่นะครับผมแต่ซื้อ ซื้อไม่เป็นเนาะ
เร็วก็ไม่มีเบรก เร็วไปไปไป
อืม ก็เลยเบาๆนะครับผม โดนไปซะนะครับผมยี่สิบคูณยี่สิบ <laughs> โดนไปซะยี่สิบคูณยี่สิบนะครับผม เอากินยาแล้วไปกินมะม่วงแล้วทีนี้ อืมเตย วันนี้ก็พาเดินเลาะนะครับผม เดินเลาะนั่นเลาะนี่นะครับผมตามริมรั้วตามริมทาง <laughs> อ่ากินหญ้าไปเรื่อยเนาะนะครับผม อืม ฮะเตย แซ่บบอฮะแซ่บบอโอ้ยยางเล่นแซ่บบอ อืมเดินไปด้วยกินไปน้ำเอายางไปน้ำกินไปน้ำกินไปด้วยห่อไปด้วยเอาเต็มไม้เต็มมือ อ่ากินด้วยห่อด้วยทีนี้นะครับผม ไปทางนี้ไหมเตย
เล่น มาถอย
โอ้โหนั่น โอ้โห
เก็บมาเก็บ
โอ้ได้เป็นกิ่งเลย
เก็บมา เก็บ
โอ้โห
ลุงเลย
โอ้ โอ้จะจะเอาออกได้ไหมเนี่ยจะออกได้ไหม
ลุง ลุงมาลุงเลย
โอ้ฉลาดนะครับผมโอ้ฉลาด โอ้ฉลาดยกออกได้ด้วยโอ้โห ยกออกได้ด้วยโอ้ฉลาด
เก็บเก็บมาเก็บ
เอาอีกกิ่งหนึ่งอีกกิ่งหนึ่งเอา
เก็บมาเก็บดึงมา
ดึงออกมาเออดึงออกมา
ดึงถอย
โอ้ฉลาดมากโอ้สุดยอดใบเตยสุดยอดเลย
เก็บ เก็บออก
เอา
เก็บออก
เอากินมาพ่อห่อพ่อเมา
ออก ไป
อืม กิน เออกินไปกินกินด้วยห่อด้วยนะครับผม
เนี่ย
มา มาห่อมา
เนี่ยทางน้องไม่เคยไป
มาห่อมา
เนี่ยเก็บ เก็บเก็บ
โอ้เขาเขาเห็นหญ้าตรงนั้น เขาจะกินหญ้าไหมหญ้ามุมนั้น <laughs> โอ้ทางนี้ไม่เคยมา
นี่ตัวเต้บอยด้วย
โอ้ทางนี้ไม่เคยมาทางนี้ไม่เคยมา <laughs> โอ้ยกวักมือกวักมือ กวักมือ <laughs> มาเร็ว มาเร็วเตยเร็ว
เรียนนะเก็บออก เก็บออกเก็บ อ้าวบาย
<laughs> โอ้ไม่กล้าเข้ามาเลย ไม่กล้าเข้ามาเลยทางนี้ไม่เคยมานะครับผม <laughs> โอ้ยทางไม่เคยมาไม่กล้าเข้ามาเลยใบเตย ยืนเฝ้าหน้าปากซอยเลยนะครับผม <laughs> นี่นะครับผมทางนี้ก็จะทะลุไป ทุ่งนานะครับผมถนนอ้อมหมู่บ้านเนาะเออฝั่งนี้หญ้าจะเยอะนะครับผม อ่าหญ้าค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าติดทุ่งนานะครับผม แต่ใบเตยไม่
เห็นไหม
ไม่เคยไป อ้าวน้องควานจะพาไปได้หรือเปล่า <laughs> ไม่ยอมมานะครับผมยืนหน้าปากซอยเลยเตย
ไป
เตยมาวะไปไหม
ไป
เออไปไหมมาเร็ว
ไป
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ โห
เฮ้ย
เอา มาวะ อุ้ยอุ้ยเริ่มเริ่มเถิบมาเรื่อยๆแล้วนะครับผม
เฮ้ย
มาลงมากลัวอะไรมาเร็วมาเร็ว
ไปไปเร็ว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 
มาเร็ว <laughs> เดี๋ยวมาดู มาดูกันนะครับผม อ่ามาดูปฏิกิริยาน้องใบเตยเนาะนะครับผมว่า อ่าน้องจะ กล้าไปหรือเปล่านะครับผม กับเส้นทางที่ อ่าไม่เคยเดินนะครับผม อ่าเส้นทางที่ไม่เคยเดิน <laughs> ไปมาเร็วมาเร็ว
ไปเป็น
มาเร็วพาไปกินอาหารเร็ว อาหารทางนี้เยอะเยอะ ดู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 นะ <laughs> นะ slow motion มากนะครับผม อ่า slow slow motion มากนะครับผม <laughs> โอ้ยดู
ไปเป็นนะ ไป
โอ้ยโอ้ย slow มากเลยเอ้ย โอ้ทางไม่เคยเดินโอ้ยกลัวน้องระแวงนะครับผมระแวง ทางที่ไม่เคยเดินเนาะนะครับผม หันซ้ายหันขวาเลย <laughs> ทางนี้ไม่เคยเดินนะครับผมนานแล้วนะครับผม
เห็นไหม
ดู เบรกแล้วถอยแล้วถอยแล้วทีนี้ถอยแล้วเตยมาแล้ว มาเร็วมาเร็ว <laughs> เส้นทางใหม่เส้นทางใหม่นะครับผม
เพื่อนไปกินยาไปเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
กินยาเร็ว
มาเร็ว
นะถอยวัวอยู่ตรงนู้น
วัวอยู่ตรงไหน
วัววัวเขาผูกไว้ในกับคอกไหม
อ๋อ ด้านนี้ข้างหน้าก็เป็นวัว
แล้วก็เป็นวัวแต่วัวมันอยู่ใกล้หนู
อ๋อ เอา น้องควาน น้องควานบอกว่าวัววัวขวางทาง อ่าวัวขวางทางอยู่ตรงนั้นนะครับผม ข้างในนี้ก็เป็นวัวนะครับ <laughs> คอยดูเตย <laughs> โอ้ยหันกลับอย่างไว หันกลับอย่างไวเลยใบเตย <laughs> โอ้ยท้องใหญ่มาก สิบเดือนแล้วนะครับผมท้องใหญ่มากใบเตย ท้องได้สิบเดือนนะครับผม อ่าก็ท้องกับอ่า พลายมาริโอจอมซนนะครับผม ไป ไป คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผม <laughs> อ่าคลิปคลิปนี้ไม่ไม่มีอะไรนะจ๊ะแม่แม่จ๋านะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ พาน้องใบเตยเดินเล่นนะครับผมเดินเดินเล่นเดินออกกำลังกาย <laughs> จะไปไหนต่อ จะไปไหนต่อเตย ไปอาบน้ำหน้าบ้านปะ ไป อาบน้ำปะ มาเร็ว มาเร็ว เตย มาบะ เออ เออดูไว้ดูไว้ ติดใจติดใจต้นขนุน มันแสบบางไหน ฮะเตย มันแสบบางไหน โอ้มันแสบมันแสบติดใจต้นขนุน <laughs> โอ้ติดใจต้นขนุน โอ้ยแสบหลายแสบหลายแสบหลาย <laughs> ปลากลับได้ยัง มาเร็ว <laughs> มาเร็วโอ้เดินถอยหลังเหมือนตัวเองมีกระจกหลังเนาะ นะเตย นะเดินถอยหลังเหมือนตัวเองมีกระจกหลังเนาะ มาเร็วรถมาแล้วนั่นเดินเต็มถนนเลยนั่น เร็ว เออ อืม เดินซะเต็มถนนเลยเตย <laughs> มาเร็วสาวท้องอ่อนมาเร็ว เออมาเร็วมาเร็วมาเร็วสาวท้องอ่อนเร็วเร็ว <laughs> โอ้เดินอย่างไว เดี๋ยวให้อาบน้ำนะครับผมอาบน้ำตรงนี้นะครับผม มา มาเตยมา มาทางนี้มาทางนี้ เตยมาทางนี้หันไปไหนเสาไฟฟ้าน่ะเห็นไหมนั่น
เว้ย
<laughs> โอ้ยดูดูอาปาก เอาอยากกินน้ำเอาเตย
เดี๋ยวขา
โอ้ยอยากกินน้ำอยากกินน้ำ เอาไม่กินแล้ว ผมไม่กินแล้วกินหญ้าแทน <laughs> ดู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 เสาไฟด้วยนะ เห็นไหมเสาไฟมีแต่อันนี้ พาน้องมาทางนี้เร็ว นี่อาบน้ำหน้าบ้านนะครับผม โอ้ยปล่อยของแล้วเต้ย <laughs> ปล่อยของแล้วตอนนี้ นี่อาบน้ำหน้าบ้านเลย เพราะว่าวันนี้ฟ้าครึ้มมาก
โอ้เปียกเปียกเปียก
เปียกแล้วอาบน้ำเนาะ อาบน้ำบ่เปียกเคยว่าอาบบ่ ไปอาบน้ำให้น้องไป ดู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 ก๊อกด้วยนั่น เตยอย่าล้นมานะเตย ก๊อกน้ำหักนะเตยนะ โอ้ยอย่าหญ้ามองนี้ขึ้นสีเสบเนาะ
ถอยถอยถอย ถอยเลยเออเออเออไม่
<laughs> โอ้ยกำลังเสพเนาะ ให้ถอยจังไดคนกำลังเสพเนาะเตย <laughs> อย่าเหยียบก๊อกนะเตย
ถอยมาถอย
หมุนแล้วหมุนไปไหนแล้ว ฮะหมุนไปไหนเตยหมุนไปไหน <laughs> ไปไหนแล้วนั่น ฮะเตยไปไหนแล้วนั่น พระพระแน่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 ชกแล้วชกแล้วชกแล้ว อ้อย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 ชกอ้อยแล้วนั่น โอ้ เรียบร้อยไปทั้งกอเลย